สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้า อ่า มื้อนี้ช่องบ้านไร่ชัยชาญเนาะจ้า ก็พามารดน้ำต้นไม้เนาะจ้า ก็บรรยากาศก็ร้อนร้อนละจ้า อันนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการรดเด้อจ้า ก็สิใช้ อ่า เป็นสายยางแล้วก็ฝักบัวจ้า รดต้นกล้วย พามารดต้นกล้วยจ้า อันนี้มันกำลังแห้งกำลังแล้งเนาะจ้า ช่วงนี้ก็แดดออกหลายฝนก็บ่ค่อยตกเนาะจ้า มีแต่แดด ก็เลยต้องมารดให้มันแหน่จ้า ให้มันชุ่มชื้นเนาะจ้า ต้นกล้วยจั่งสิออก อั่น หน่อออกผลผลิตเนาะจ้า ออก อั่น เครือออกมาเนาะจ้า ก็รดไปเรื่อยเรื่อยล่ะจ้า ให้เบิ่งเนาะจ้า ใช้พลังงานแสงอาทิตย์จ้า โซลาร์เซลล์เนาะจ้าเนาะ ก็มีหลายต้นจ้า ก็เป็นสวนกล้วยล่ะจ้า อยู่หม้องนี้ก็ดาย รดไปนำล่ะจ้า บรรยากาศก็ชิลชิลไปล่ะจ้า รดไปชิลไปเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ก็เบิ่งไปนำกันเนาะจ้าเนาะ ใส่ฝุ่นแหน่ใส่ปุ๋ยแหน่ล่ะพี่น้อง มันจั่งสิได้กินหมากกล้วยก็ดาย บ่แม่นว่าปลูกถิ้มไว้แล้วก็แล้วเลยเดะจ้า ปลูกถิ้มไว้แล้วเลยก็ได้กินอยู่ดอก แต่ว่าเครือมันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่ มันบ่เป็น อั่น บ่ให้เครือใหญ่ บ่ให้ผลผลิตดีจ้า ถ้าเรารดน้ำมันก็ได้สารอาหาร ได้ อ่า ความชุ่มชื้นเนาะจ้า เต็มที่ก็สิให้ผลผลิตดี ก็ต้นงามต้นใหญ่จ้า